โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Make A Dish ครับห่างหายไปนานมากกับการถ่ายทำนะครับ
สวัสดีวันนี้
เพราะว่าโควิดนะครับ
ครับ
รอบที่แล้วก็ไม่ได้เจอกันนะครับ คือก่อนหน้านั้นก็แทบจะไม่ได้เจออยู่แล้วรอบ
ไม่นานเรา on ตลอด
ใช่
เทปที่แล้ว
ออนตลอด
on ตลอด
เหรอ
เออ
ไม่ใช่แต่ห่างหายจากการถ่ายทำไง
เออ ใช่
โอเคโอเคได้
เราถ่ายค้างไม่นานแล้วไง
ถ่ายเก็บไว้
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยได้เจอกันเลย
มา
วันนี้ไม่ได้เจอกันมานาน
ใช่ครับ
วันนี้เราต้องมีอาหารที่เราไม่เคยทำเนาะจริงๆเราก็ทำมาเยอะมากเนาะ
อ่า ทำมาเยอะแล้ว
วันนี้เราจะทำอาหารอะไรดีกว่า
ทำอาหารที่ เราจะทำอาหารที่กินแล้วรู้สึก fresh หน่อยแบบให้ดูแบบสีสันสวยงาม
โอเค
แล้ว light ๆสำหรับช่วงนี้ดูแลสุขภาพเบาๆทำบ้านได้
เบาๆสดชื่นอยู่บ้านทำเองกินได้ไม่ยาก โอเค
สดดูสด
ก็เป็นเมนูอาหารจีน
ไอ้เชี่ยเนี่ยรอมานานแล้วเราไม่เคยทำอาหารจีนเลยนะครับทุกคนเพราะว่า
ใช่
เราเคยทำแค่เกี๊ยวซ่าป่ะ
เกี๊ยวซ่าเคยทำอาหารเกาหลี
เราไม่เคยทำอาหารจีนเลย
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยครับ
วันนี้เลยทำอาหารจีนเมนูคืออะไรครับ
เมนูคือปลานึ่งซีอิ๊วครับกับคะน้าน้ำมันหอย
น่ะคนก็บอกว่าโหดูง่ายมากเกินไปป่ะแต่จริงๆแล้วเดี๋ยวดูวิธีทำมันไม่ได้ง่าย
ใช่
ไม่ง่ายไม่ง่ายเราปลูกคะน้าเองค่ะ
ขนาดนั้น
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็
ปลูกคะน้าเอง
เราปลูกคะน้าเอง
กวนน้ำมันหอยเอง
เออเอาอะไรมาง่าย
ใช่ เราไปเก็บหอยนางรมมาแล้วนี่
แล้วก็มาเอทไว้
หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งละ ยังไม่ถึงเวลา
ใช่มาแต่วันนี้เราไม่ได้มีแค่อาหารจีนที่มาทำให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าวันนี้เรายังมีเพื่อนคู่ใจของเราที่เราจะต้องใช้ทั้งทุกคนสังเกตว่าผมเปลี่ยนตู้เย็นแล้วครับ
มา ใช่ ไม่เข้าใจ นี่เลยครับใช่ครับ
ตู้เย็นสมัยก่อนของผมจะเป็นสีเงินแต่นี้คือตู้เย็นใหม่ของผมครับคือ
Electrolux ตู้เย็นแบบ 4 ประตูครับ รุ่น Ultimate Taste 700
นี่ สี Ultimate Taste 700 นะครับ คือบอกเลยว่าทำไมผมถึงเปลี่ยน เพราะว่าเวลาทำแล้วเรามือสกปรกเราก็จะไปจับไอ้ตู้เนี้ยไม่ทิ้งรอย
บวก ไม่มี
ก็คือไปจับอะไรมาก็ได้มือจะมันอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ทิ้งรอยไม่ต้องไม่งั้น
ก็คือง่ายเวลาเราทำอาหารนะเราจะจับ
ใช่งั้นเดี๋ยวรู้สึกรังควาน
ตู้เก่ากูอะสีเงินอะโอ้โห
โห
รอยคือแบบชิบหายเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือช่วย
ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือ
ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือแน่นอนนี่ครับ
แล้วก็เก็บอาหารได้นาน ยิ่งช่วงแบบนี้เวลาเราไปซูเปอร์ทีเราก็ไม่ค่อยอยากเอาไปบ่อยๆ
เพราะมัน
มันก็แบบ
เสี่ยงเนาะ
ใช่ มันก็มีแบบ fresh เก็บแบบอะไรไว้ในนี้ที่เก็บผักได้นานขึ้นนานถึง7วัน
ไปซุปเปอร์บ่อย เดี๋ยวเราจะมาพูดไปทีละอย่างว่าตู้เย็นนี้มันดียังไงแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มทำปลานึ่งซีอิ๊วก่อนอะไรนะปลานึ่งซีอิ๊วกับคะน้า
ใช่ ปลานึ่งซีอิ๊วใช้ ใช่ครับคะน้าน้ำมันหอยก็มีวัตถุดิบอยู่สี่อย่างไงปลากับซีอิ๊วแล้วก็คะน้ากับน้ำมันหอย
โอเคเสร็จแล้วโอเค
อ่ะ
คะน้าก่อนไหมให้ดูก่อนอย่างแรกที่ซื้อเพราะว่า
อันนี้
Taste Lock Plus มันจะมีตรงนี้ปรับความชื้นด้วยมือตัวเองเลยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแบบโอ๊ยอันเนี้ยไม่อยากให้มีความชื้นเข้าเช่นพวกเห็ด
ปรับความชื้น ใช่เทียม
เก็บกระเทียมอะไรเงี้ยเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวมันลาขึ้นหรืองอก
งอกเดี๋ยวมัน ชีสอะไรเงี้ยก็ปิดไว้แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ความ fresh flow ตลอดเวลาก็
ความชื้น ก็ยังเก็บผักหรืออะไรพวกนี้นี่ก็คะน้าที่ปลูกไว้แล้วก็ใส่ถุง
ใช่ ใช่ใช่จริงๆเราปลูกไว้ครับ
แล้วก็ของเตรียมสำหรับอ่ะแล้วก็มีฝั่งนี้ต้นหอม
ขิงฮะ
ขิง
ขิงครบละ
เวลาขิงมันโดนความชื้นมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับมันจะงอก
แล้วก็น้ำมันงามีไหมครับ
นี่
แล้วก็ปลาใช้น้ำมันหมูแล้วกันวันนี้
ได้น้ำมันหมูได้เพราะเพิ่งเจียวกระเทียมเจียวกากหมูไปผมก็เลยขออนุญาตใช้น้ำมันหมูนะครับ
มีน้ำมันหมู เพื่อความอร่อยและความหอม
เฮ้ย
น้ำมันหมูคือที่สุดแล้ว
น้ำมันหมูบริสุทธิ์ครับ
ไปตีใครมาแม่
ไปตีไฟเดย์แบมจ๋าโทษ กวาดไอ้โฟมนี่หน่อยไฟเดย์แดกโฟมแล้วเหี้ย โอเคอ่ะต่อ
อ่ะ
ต่อคะน้าก่อนไหม
ได้ปอกไหม
เราก็ ปอกแล้วทำความ
เออคะน้ามีเทคนิคยังไงการทำคะน้า
มีอยู่
บางคนบอกว่าแข็งนู่นนี่อะไรเงี้ยแช่ยังไง
มี ถ้าแข็งตรงนี้ก็ตัดตรงตูดมันนิดนึงตรงแข็งๆแล้วก็ปอกเอามีดปอกผลไม้ปอกตรง
อ่า
ใช่
นี้ออก
อ่า
พี่บอก
เราทำเยอะขนาดไหนเนี่ยแพ็คนึงก็เยอะแล้วนะ
ก็จานหนึ่งแต่ว่า
อันเดียวก็พอแล้วมั้ง
ได้อันเดียวก็พอ
อันเดียวก็พอไหมบางคนบอกว่าเอ้ยคะน้าก็ทำกิน ได้ปุ๊บแล้วทอดเลยแล้วก็มันจะสากฟันนิดนึงนะฮะปอกหน่อย
ใช่มัน เหมือนมีใยๆอ่ะตรงนี้
ใช่
นี่เราก็จะใช้อันนี้นึ่ง
เอาตามสบายเลยใครชอบตรงไหนเอาเพื่อความสวยงามเนาะเราก็ให้มันอ่อนๆหน่อย
ใช่เตรียม
ใบมึงเอาปะ
เอาครับแยกต้องแยกส่วนเพราะนึ่งไม่พร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวจะมี2หม้อไว้ทำซอสเพราะนี่ก็ตู้เย็นนี่ก็เก็บมานานแล้วจริงๆซื้อเก็บไว้นานแล้วเพราะว่า
ถูกต้อง ใช่แต่มันยัง fresh อยู่
ยัง fresh อยู่
สุดยอดอ่ะวิธีการหั่นคะน้าให้กรอบก็อย่าหั่นอย่างนี้นะครับอย่าหั่นอย่างนี้นะ
หั่นเฉียง
หั่นเฉียงๆทำยังไงก็ได้ให้มันมีเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกรอบเนาะถูกปะ
ๆใช่
เอาเหรอ
ทำให้มันมีตรงนี้เยอะๆ
อ่า
แล้วก็ไปแช่เลยนะน้ำแข็ง
แช่น้ำแข็งครับก็เตรียม
ถามว่ากูรู้หรือเปล่าว่าแช่ทำไมไม่รู้แต่กูเคยเห็นเขาทำ
แช่เพื่อแบบให้มัน กรอบกลับมายิ่งถ้าเกิดผักที่ลวกเสร็จถ้าแช่น้ำแข็งได้แต่แล้วแต่คนชอบ
<laughs> อ๋อ คงสีให้มันอยู่เหมือนเดิม
คงเสียมันอยู่เหมือนเดิมแล้วก็แบบดึงความกรอบกลับมาเหมือนหยุดให้มัน
ปล
ไม่คุกุกิ้งต่อ
กให้มันตื่น
แต่จริงแช่กับตู้เย็นนี้ก็ยังกรุบอยู่
ใช่
นี่แล้วก็
ถ้าสายขี้เกียจก็ตัดเอาก็ได้นะฮะ
แล้วคะน้าทำยังไงให้ไม่ขม
คะน้าทำอย่างให้ไม่ขม
<laughs> ต้องถามคุณปู่เลย
มันก็ จะมีความ
เพราะบางคนบอกไม่ชอบกินคะน้าไงแบบมันขมมันแข็งมันอะไรก็ไม่รู้
ผม
ก็เปลี่ยนเป็นผักอย่างอื่นครับ
เออเนาะกวางตุ้งไป
ของตุ้งไป
กวางตุ้งไป
อะไรอย่างนั้นไป
แต่ส่วนนี้เราไม่ต้องปอกก็ได้เพราะว่ามันอ่อนกว่า
อ่อน
รอตรงนี้ไม่ต้องอ่อนเลย
แต่ว่าเราปอกด้วยนิดนึงก็ดี
แต่พวกหลังใบคงไม่ต้องมั้งมันอ่อนอยู่แล้วเนาะ
ล้างใบใช่ครับ
อ่อนอยู่แล้วแต่ถ้าจะเท่มากก็อยากใครอยากทำก็เรื่องของมึงเลยแล้วกัน <laughs> บอกแต่แม้กระทั่งก้านหลังใบเรื่องมึง
แล้วเราจะใส่จาน
โอเคไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับตอนนึ่งเพราะว่าขี้เกียจรอให้น้ำมันเดือดบางคนบอกโหใส่จะแบบเต็มขนาดนี้เลยผมจะนึ่งนั่งรอน้ำเดือดไปแล้วกันโอเคอันนี้ทำนึ่งแต่ไม่ได้นึ่งผักเพราะว่าเราฉลาดกว่านั้นเพราะว่าเรารู้ว่าถ้านึ่งทั้งคะน้านึ่งทั้งปลามันจะเสียเวลาเพราะเดี๋ยวปลาต้องนึ่งเหมือนกันก็เลยเดี๋ยวเอาอันนี้ไว้นึ่งปลา
หนึ่งปลา โอ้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 มีคนอยู่เป็นเพื่อนตอนนี้
เดี๋ยวนี้ เพิ่มยอดไลค์หน่อย
นี่
เพิ่มหน่อย
เอาเข้าตู้เย็นมาว่า fresh
โอ้ย
วันนี้เมนูเป็นอะไร
ไฟเดย์ทอด อย่ารำคาญอ่ะอันนี้เป็น cover
นี่
โอเคจบแล้ว
ต่อไปเราเตรียมของอย่างอื่นก่อนแล้วกัน
มา
ซอสน้ำมันหอยอ่ะนี่อ่ะพี่น้ำสต๊อกน้ำมันหอยซีอิ๊วน้ำตาลและน้ำมันงาแล้วเดี๋ยวผมจะหั่นขิงเตรียมไว้ก่อนเราจะมีขิงอยู่2ส่วนซอยไว้ข้างบนกับ
กับพริกชี้ฟ้า
ใช่แล้วก็วางไว้ข้างล่างของปลา
คนบอกว่าเฮ้ยพี่ทำน้ำคะน้าน้ำมันหอยเป็นหรือเปล่าไม่เป็นมั่วเอาอยู่ดี
แล้วขิงไม่ต้องปอก
ไม่ครับอันนี้ไว้รองปลาครับเพื่อให้ปลาไม่มีกลิ่นคาว
สัดส่วนถามว่ากูรู้ไหม
ก็น้ำมันหอยประมาณ2ช้อนโต๊ะ
ไม่รู้ หนึ่ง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 ตลอดเวลา
เราก็จะเตรียมอันนี้ไว้ก่อนไว้สำหรับนึ่งปลา
ใครไม่รู้สัดส่วนอะไรเวลาทำกับข้าวก็หนึ่งหนึ่งให้มันหมดทุกอย่างครับแล้วเดี๋ยวค่อยแต่งเอา
แล้วค่อยเติมเอา แล้วก็นี่วิธีเทคนิคง่ายๆเวลาปอกขิงจะได้ไม่เปลือง คือใช้ช้อนปอกครับเพราะว่าถ้า
แล้วต่างไงกันนั้นนะ
อันนั้นกินเนื้อยากมากกว่าครับ
อ๋อมันกินเนื้อ
นี่เป็นเทคนิคเบสิกง่ายๆ
อันนี้อยากรู้ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งสูตรสองนี่คืออะไรมันต่างกัน
เอออันนี้ไม่รู้เลยว่ะกูอยากรู้เหมือนกันอยากรู้
มันคือระยะเวลาการหมักครับแล้วก็คุณภาพของตัวถั่วเหลือง
อ่ะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนอร่อยกว่าอันไหน
แล้ว เราควรซื้อไหน
ก็คือแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนคือพวกสูตรหนึ่งอ่ะจะกลมกล่อมที่สุดสูตรอื่นๆจะอ่ะเค็มนำบ้างหรืออะไรบ้าง
อ้าวอย่างนี้อ่ะโทษนะอันนี้สำหรับคนไม่รู้งั้นอย่างนี้ทุกคนก็ซื้อแต่สูตรหนึ่งดิ
ก็ใช่ครับแต่มันแพงครับ
อ๋อก็คือเรียงตามราคากูนึกว่าราคาเท่าเท่ากันแล้วก็
สูตรใช่ครับ
เออแล้วสูตรสองทำมาทำไม
เออทำไม
มันมีไปถึงสูตร5ไงก็คือถ้าเกิดเน้นเรื่องคุณภาพก็แนะนำว่าสูตรหนึ่งมันจะแบบอร่อยกลมกล่อมที่สุด
อ่าโอเค
มาปรุงไม่ยาก
แต่เนี้ยกูเริ่มปรุงยากแล้วเพราะกูไม่รู้ว่ารสชาติมันต้องเป็นยังไง
น้ำมันหอยมันต้องหวานๆหน่อยหวานๆนิดนึงแต่เค็มนำแล้วก็ข้นๆ นี่เราก็จะซอยขิงไว้อย่างนี้ มันเป็นท็อปปิ้งแล้วราดด้วยน้ำมันหมูร้อนๆอันนี้เวลาทำปลานึ่งคือปลานึ่งคน
โอเค อ๋อนี่คือถอดเปลือกออกให้หมดเลยฮะ
ใช่ครับแล้วส่วนเนี้ยจะเอาไว้รองปลาเพื่อเวลานึ่ง
ไม่ได้กินอันนั้นนะ
จะ
อ่า
ได้กลิ่นหอม
อ๋อเหมือนเป็นเตียง
ๆใช่เป็นเตียง
เป็นเตียงมันจะได้ไม่ต้องโดนความร้อนแบบเต็ม
เหมือนถ้าอาหารไทยก็จะใช้ตะไคร้ใบมะกรูด
ๆอ่าใช่โอเคแต่วันนี้ของทุกอย่างเราก็ยัง
ใช่
fresh นะครับผมจะพูดให้ฟังอีกทีว่า Electrolux
เก็บมาเกือบปีแล้วเนี่ย
เกินไป เกินไป
Ultimate Taste 700อันนี้นี่คือ fresh
ใช่ครับ แบบ 4ประตูก็คือเป็นตู้ใหญ่เลยแบบเต็ม
ใช่
กักตัวซูเปอร์ทีเดือนหนึ่งก็อยู่ได้
ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งค่อยๆบอกมันคือมีตัวชื่อ Even Temp นะครับมันจะแบบคือบางทีอะเราเปิดตู้เย็นเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกอุณหภูมิมันผันผวน
ครับ
อืม
ของในนั้นอะมันแบบอยู่ดีๆเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว
ใช่
อืมเดี๋ยวชื้นเดี๋ยวแห้ง
หนาวอันเนี้ย อันนี้มันก็เลยจะ Even Temp เนี่ยก็คือจะปรับทุกอย่างให้มันไม่ผันผวน
ให้ ใช่
ให้มันอยู่ในอุณหภูมิที่ใกล้กันตลอดเวลา
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เราหยิบผักเมื่อกี้เป็น Taste Lock Plus
อ่า โอเค
ที่ทำให้เก็บได้นานถึง7วัน
ที่มันมีไอ้ที่ปรับข้างบนเนี่ย
ใช่ปรับ
สามสี่ครับ
ก็ไอตัว Taste Lock Plus เนี่ยพี่
ว่ายังไง
มันจะทำให้ควบคุมความชื้นได้ที่เป็นลิ้นชักอันเนี้ยปรับได้เองตามความชอบทำให้ผักผลไม้ไม่เปื่อยเร็วขึ้น
อ๋อโอเค อ๋ อ อ๋ อ๋อก็คือบางทีมันชื้นไปมันจะเปื่อย
ใช่
อ๋ออันนี้ก็ทำให้มันไม่เปื่อยเกินไป
ก็จบเลยใน ก็แล้วแต่ของไงเหมือนที่บอกตอนแรกว่าเป็นเห็ดก็ไม่อยากให้ได้ความชื้นเกินไปกระเทียมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลากขึ้น
อ่า อ่าใช่ อ่า อ่าคนบอกว่าเฮ้ยทำไมวันนี้เราทำอาหารแบบดูไม่ค่อยได้ปรุงแต่งอะไรเยอะเพราะว่ามันสดอยู่แล้วมันอร่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง
แต่นี่เรื่องจริงนะถ้าแบบวัตถุดิบสดแล้วเราทำอาหารอะแบบนู่นนี่อะมันก็อร่อย
มันก็ไม่ควรปรุงอะไรเยอะมาก
ใช่
เออ
แล้วนี่เขามีเทคโนโลยี Even Temp ด้วย
ใช่
ที่จะคุมอุณหภูมิให้เท่ากันทั้งตู้
ก็พูดอีกอย่างหนึ่งคืออันนี้มันเป็นแบบ4ประตูเนาะ
กว้างใหญ่มาก
ทุกวันเนี้ยเวลาไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะน้อยครั้งมากที่เดินออกมาตัวเปล่าคือปกติเราไม่มีอะไรทำเนาะทุกวันนี้เราเดินไหนไม่ได้เลยอยากไปเดินเราก็ไปเดินซูเปอร์กูเป็นคนที่ต้องโฉบไปโซนหนึ่งทุกรอบ
โซนไหนก็ตามเพื่อ
โอ้อันนี้ลายสวยจังเลยอ่ะซื้อซะหน่อย
เนื้อ
เนื้ออะไรเงี้ยหรือว่าของหรือมี lamp ที่แบบ rack ที่มันลายสวยๆก็ซื้อเก็บไว้ซะหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเราเป็นคนซื้อของกูไม่รู้มึงปกติมึงเข้าซูเปอร์ซื้อของเยอะหรือเปล่าหรือมึงใช่ไหม
ซื้อเก็บแหละช่วงนี้ต้องใช้แบบ
ซื้อเก็บแล้ว
พื้นที่เยอะหน่อย
เพราะฉะนั้นนั่นเนี่ยซื้อมาเก็บได้เรื่อยๆเพราะว่าตู้แม่งโคตรใหญ่เลยอ่ะมันแบบมี4ประตูแล้วข้างล่างเนี่ย
พอ ใช่
Flex Store ก็คืออันเนี้ยมันจะปรับความใหญ่ความเล็กได้ตามเราชอบเลย
Flex Store ใช่ก็คือสำหรับแบบคนอยากตั้งขวดสูงขวดอะไร
ใช่แล้วอันเนี้ยโถชั้นแม่งเยอะมากชั้นนี่ผมบอกเลยว่า work มากๆเก็บพวกน้ำเนาะ
ใช่
น้ำกระป๋องโค้กอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีอันนี้อีกล็อกได้
อันนี้ล็อกเผื่อเก็บของที่
นี่ Family Safe ไงเพื่อ เป็นของอะไรที่เด็กไม่ควรกิน
Family Safe ใช่
ก็เลยล็อกไว้นอกจากนั้นนะพี่ตู้นี้เวลาเราซื้อบางทีแบบผมมันมีผักบางอย่างผลไม้แช่อยู่ในตู้เดียวกันหรือมีนมมีชีสมีเนยอันนี้เขามี Taste Guard
เอาไว้ทำอะไร
เป็นคาร์บอนไว้กันกรองกลิ่น
ก็คือไอ้พวกของที่มันมีกลิ่นทั้งหลายอ่ะ
กลิ่นแรงๆเอาทุเรียนวางข้างเนื้อไม่มีกลิ่นอ่ะ
กะปินู่นนี่ก็พูดง่ายๆเมื่อก่อนอะ กะปินี่ชอบใช้กะปิไม่แล้วแบบว่าเมื่อก่อนอะเราต้องใช้ถ่านใช่ปะถ่านดำๆอะ
อ๋อ
เอาไปยัดใส่ตู้เย็น
แล้วต้องเปลี่ยนเรื่อยๆใช่
ใช่ไหม
อันนี้เขามีแบบคาร์บอน
มีคาร์บอนมาเลยให้
ใช่
เออ
มาให้เลยอ๋อคือมันก็จะดูดโอเค
ใช่ครับก็คือแบบกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไร
ก็คือมึงกินทุเรียนไปอ่ะมึงไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินทุเรียนแล้ว
มีรสหวาน
ใช่
โควิด
มีรสหวานอย่างเดียว
อันนั้นโควิด
คือดูดหมดเลย
เรา
ไม่ได้กินอะโควิด
มันไม่ได้กินขนาดนั้นเป็นโควิดอ่ะ
อ๋อ โอเค
โอเคโทษ เดี๋ยวรอเดือดแล้วเดี๋ยวเทลวกผัก
น้ำนึ่งซีอิ๊วก่อนเตรียมเผื่อไว้
อันนี้คืออะไร
น้ำนึ่งซีอิ๊วของปลา
อ๋อน้ำนึ่งซีอิ๊ว
ก็คือน้ำราดแหละ
โอเค
ก็ส่วนผสมจะมีซีอิ๊วขาวน้ำมันงาใส่ฝาเขียวนิดนึงแล้วก็น้ำมันหอยนิดเดียวครับเพราะว่ามันเป็นปลานึ่งซีอิ๊วเราต้องเป็นเบสเป็นซีอิ๊วแต่ผมจะใช้อันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวจะน้ำตาลเยอะนิดนึง
เอาไปราดใช่ไหม
เอาไว้ราดใช่ครับ
เออบางคนเข้าใจผิดว่าเอาซีอิ๊วเข้าไปใส่ในนี้
ไม่
ไม่ใช่
ปลานึ่งซีอิ๊วคือน้ำราดเฉยๆ แล้วก็น้ำมันงาเราจะราดนิดนึงก่อนแต่ว่าที่เหลือคือเอาไปใส่ไว้แบบข้างบนแล้วก็เติมน้ำเปล่าแล้วก็นี่เราก็จะใส่คะน้าแยกกันลวกแล้วเราเอามานึ่งอีกทีหนึ่งก็ได้
มาละมาละมาละ
ก็คือใส่แต่ใบก่อนน็อกน้ำแข็งให้สวยงามแล้วค่อยเอาไปนึ่งเพื่อว่ามันจะได้ม้วนได้
มวนได้คือยังไงวะ
ก็เหมือนเวลาร้านที่เขาจะเอามาพับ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 เป็นชั้นๆกัน เราก็จะลวกเป็นใบก่อนแล้วก็น็อกน้ำแข็งทีหนึ่ง
เดี๋ยวลวกเสร็จแล้วน็อกอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับแล้วค่อยให้มันเก็บสีไว้
เพื่อให้สีมันคงเก็บสีไว้งั้นทิ้งไว้จนกว่าทำอาหารเสร็จกลายเป็นสีดำเลยนะฮะ
นี่ให้สีมันเริ่มเปลี่ยนประมาณ1 นาทีกว่าๆอะไรอย่างนี้
น้ำแข็งบึ้ม
แล้วเดี๋ยวเอามานึ่งอีกรอบหนึ่งให้มันแบบสุกนิ่มๆนี่สีมันก็จะ
โอ้ คงทนอยู่เหมือนเดิม
เขียว แล้วเราก็เอามาม้วนวางเป็นชั้นๆ layer แล้วก็ต่อไปเราจะเตรียมปลาแล้ว
เตรียมปลา
ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มนิดนึงกับซีอิ๊วขาว
เติมไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองเหมือนปัดแก้ม
หลักการคืออย่างนั้นเนาะเนี่ยเวลาเห็นในร้านอาหารจีนชอบม้วนๆอะกินยากๆหน่อยแม่งคีบไม่ขึ้นสักทีอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
เออ เออว่ามึงจะทำให้มันวุ่นวายทำไม
ใช่แต่ว่าเราจะทำเหมือนกันนี่เห็นไหมครับว่าผักมัน fresh lock นี่ซื้อมากี่อาทิตย์แล้วนะผักอันนี้
3 วัน
ก็ยังสดเหมือนเดิม
อันนี้เดี๋ยวนึ่งอีกรอบนึงเนาะ
ใช่เดี๋ยวนี้อีกรอบนึงหรือถ้าเกิดง่ายที่สุดเราก็ไมโครเวฟอันนี้
ปลา นึ่ง
นึ่งดีกว่านึ่ง
หน่อยก็ได้นึ่งหน่อยก็ได้ นึ่งหน่อยก็ได้ ไอ้เหี้ย
นึ่งนะ
ทางลัด
มันก็
มันก็เหมือนกันเหมือนกัน
วิธีเดียวกัน มันก็คือการนึ่งเหมือนกันไง
steam เหมือนกัน steam เหมือนกัน
คนดูอ่ะนึ่งให้กูดูหน่อย
อ๋อโอเค โอเค งั้นต่อไปเราก็นี่เราก็จะชิมซอสนี้ก่อน
นึ่งให้คือดูนิดนึง
เนี่ยเราก็ละลายน้ำตาลแค่รสนี้แล้วก็จบแล้วก็จะราดปลา
คือจริงๆมันอยากเติมเยอะแหละแต่เดี๋ยวมันโดนบ่นว่ามันเติมมันเลยเทแล้วมันก็ไปพูดเสร็จแล้ว <laughs> แต่จริงๆมันรู้ว่ามันยังไม่ได้แต่เดี๋ยวพูดเททีเดียวเดี๋ยวเขาตกใจ
อ่ะระหว่างรอเราใส่ผักก่อนไหมแล้วเราจะได้เตรียมปลาได้อ่ะ
พักก่อนไหม โอเค
ผักลงไปใส่ไว้สัก2 นาทีแล้วก็หยิบปลาก่อนจากตู้นี้เราโม ซื้อมาเยอะเหมือนกันนะปลา
ไม่รู้หรอกใส่แป้งมันขนาดไหนแต่ก็มั่วไป
ใส่จนข้นปลากระพงครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายใส่จานอีกจานหนึ่งให้สวยๆ
เออ
เราใช้ในการนึ่งเท่านั้น
อันนี้ก็จะใส่แป้งมันก็ทำให้เดือดเนาะ
ทำไม่เดือดครับ
แล้วถ้าบางคนบอกว่าไม่ใช้ปลากระพงใช้ปลาอื่น
ดอลลี่อะไรก็ได้
ดอลลี่ก็ได้ครับ
ไป
ข้างบน
แล้วพอแป้งมันโดนความร้อนนี่แม่งลวกปากแบบชิบหายเลยอะ
ราดอันนี้ให้ซึมเข้าไป
นี่ก็ได้แล้วครับ
สวยงาม
สวยงามแล้วเราจะย้ายใส่อีกจานหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดนึ่งเลยตอนแรกอะสีมันจะไม่ใช่อย่างนี้ครับ
โอเคแล้วก็ปิด
กี่นาทีนะคะปลา
ประมาณ7 นาทีครับ
7 นาทีจริงๆถ้ามันแรงมากก็เร็วกว่านั้นก็ได้
แล้วก็ราด
ก็เอาให้มันสุกอะ
นี่เดี๋ยวราดให้ก็ได้ครับเอาเป็นช้อนแล้วกัน
แล้วมึงจะต้มน้ำมันหมูเลยปะ
ต้มน้ำมันหมูเลยครับ
ใช้เยอะไหมนิดเดียวพอ
นิดเดียวพอครับสักประมาณที่ละลายแล้วนั่นแหละตอนนี้เราก็จะเอาซอสใส่ถ้วยเผื่อราดเพิ่มแต่ว่าไอตัวแป้งมันเนี่ยก็ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นนิดนึง มันก็จะเซ็ตเลย
ใช่ไหม
ใช่ครับก็เลยจริงๆไม่ค่อยเหมาะกับการทำอาหารแบบกลับบ้านหรืออะไรเท่าไหร่
ใช่
แล้วนะแล้วอันนี้ใส่ตอนไหน
ตอน
ใส่ตอนจบครับแล้วก่อนเอาน้ำมันราดร้อนๆจริงๆก็ใกล้แล้วเนี่ยกลิ่นเริ่มหอมแล้วเนี่ยครับกลิ่นปลาไม่มีเลยก็ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมันราด โอ้
นาที
อันนี้คือเราใส่น้ำราดซีอิ๊วไปแล้วเนาะ
ใส่ราดซีอิ๊วแล้วครับแล้วเดี๋ยวมาราดเพิ่มข้างบน
มันอยู่ข้างล่างถูกป่ะ
ใช่อยู่ข้างล่างต้องเอามาราดทับข้างบนแล้วก็มีแบบนี้อีกนิดนึง
โอเค อ๋อคือมึงทำแบ่งส่วนหนึ่งไว้ในนี้ส่วนหนึ่งไว้ในนู้น
ส่วนนี้ใช่เรียบร้อยเราก็ตั้งน้ำมันเดือดๆเลยพี่ เรียบร้อยเพราะถ้าเป็นปลาเป็นตัวจะใช้เวลานานกว่านี้
อันนี้มันเป็นชิ้นมาด้วยเนาะ
ใช่มันก็เลยเร็วใกล้แล้ว
แต่ตอนนี้ความยากกว่านั้นก็คือเอาจากในนี้ลงจานยังไงต้องออกเละๆเป็นชิ้นแน่นอน
ยังไม่สุกครับอีกนิดนึง เฮ้ยเราต้องเหนือกว่านั้นว่า
ต้องเหนือเก็บหมดเก็บหมด
เก็บทีละชิ้นลงมาแล้วเรียงมาเป็นตัวใหม่
เช็ด
เพราะนี้มันจะแบบมีระหว่างชิ้นที่มันชิ้นใหญ่ๆเนี่ยที่มันจะ
โอเค
ติดนิดนึง
หม้อไหม้แล้ว
เพราะยิ่งถ้าเป็นหม้อแรงดันหรือหม้อแบบสไตล์จีนมันจะยิ่งเร็ว
มันฟู่เร็วเอาละใครทำน้ำหกใครทำน้ำหก ใครทำน้ำ
พอละพอละพี่ผมว่า
ใครทำ
เดี๋ยวค่อยเดือดใหม่ พอละเรียบร้อยอันนี้เสร็จสุกจริงละ
โอเค เบาๆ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 เบา
เสียวอุ้ยเสียวเหมือนกันเนาะพอเถอะครับแค่นั้นแหละครับ
โอเคโอเค
ร้อนพอแล้วล่ะน้ำมัน
เชื่อละเชื่อละ
เชื่อแล้วว่าร้อนเราก็จะลำเลียงมาทีละชิ้น
ตอนนี้แหละ ความยากสุด
ปั๊บ
ปั๊บนี่ โอเคร้อนโอเค
แล้วก็นี่ครับแล้วก็โรยด้วยพริกชี้ฟ้านิดนึงแล้วก็จบด้วยน้ำมันหมู
โอเคแล้วก็จะราด
สู้เขาให้ป้าบกระเด็น
สู้นะพ่อ โอเค โอ้
นี่
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงนึกว่าอยู่ภัตตาคาร
อจอ
เรียบร้อย
โอเคถึงเวลาชิม
ถึงเวลาชิมแล้ว
เมนูอะไรบ้างพูดสิ
เมนูนี้
ขั้น
เมนูปลานึ่งซีอิ๊วและคะน้าน้ำมันหอย
อ่ะไม่พูดมากแล้วกันกินเลยลองอะไรดี
แล้วก็เห็นเลยว่าผักสดมากและปลาสดมาก
เพราะว่าเราใช้ตู้เย็น Electrolux แบบ4ประตูนะครับ
Electrolux ประตู
Ultimate Taste 700 ในการเก็บผัก
ไซส์ขนาด541ลิตรก็คือนี่
โอเคก็คือเก็บยันเอาบ้านเข้าไปในนั้นได้นะ
ใช่
ใหญ่มาก
ก็คืออยากทำทั้งเป็นร้านอาหารอย่างนี้ก็ได้เลย
ๆใช่ใช่จริงๆซื้อตู้เดียวเปิดร้านอาหารได้เลยครับ
อ่ะ ใช่ครับ นี่เราก็อย่างละนิดอย่างละหน่อยชิมไหนก่อนผักสด ชิมผักก่อน
อร่อย
ยังกรอบแบบสด
แต่เนี่ยคะน้ามันติดขมหน่อยนะ
แต่ก็คือวิธีที่ถ้าเกิดอยากให้คะน้าไม่ขมคือซื้อคะน้าอ่อน
คือคะน้าอ่อน
อันนี้มันคือ
อันนี้คือคะน้าไทย
คะน้าไทยผมเขียนผิดลืมเขียนว่าคะน้าฮ่องกง
อะ โอเค
โอ้
นอโหเลยเอาอร่อยเลย
โอ้ แล้วปลาแบบสดอยู่ปลาสดจริงอันนี้
นะ อันนี้ปลาสดรู้เลยเพิ่งแล่เมื่อตอนเช้า ถึงจริง
อร่อยจริง
มันสดจริงมันเด้งยุยยุย
แล้วไม่มีกลิ่นคาวอ่ะ
ไม่งั้นมันจะยุ่ยยุยยุยขาวๆถ้าเกิดปลามันไม่สด
แล้วซอสกำลังดี
โอเควันนี้ก็ถือว่า
โอ้อร่อย
อันนี้คืออร่อยเลยอันนี้ก็สดมากๆเลยใช่
สดมากๆถ้าเปลี่ยนเราเปลี่ยนคะน้านิดนึงก็จะอร่อย
ก็โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือตู้เย็น Electrolux นะครับ4ประตูนะครับก็รุ่
เจน Electrolux รุ่นใหม่ล่าสุด
น
รุ่น
Ultimate Taste 700
Ultimate Taste 700 ไซส์541 ลิตรอันนี้
ก็คือช่วยให้คงรสชาติช่วยให้ความสดสารอาหารครบโอเค
และ หารครบ ได้นานถึง7วันเวลาไปซูเปอร์ไปอะไรก็มีเวลาตุนนะ1อาทิตย์อะ
นะ ก็1อาทิตย์ออกจากบ้าน1ครั้งก็ถือว่ากักตัวได้ดีอยู่
ใช่ครับ
เราไม่ได้ออกจากบ้านทุกวันนะครับก็โอเควันนี้ผ่านไปแล้วอาหารจีนนะครับก็ลองทำตามกันดูผมว่าไม่น่ายากเลย
แล้วก็ขอขอบคุณ Electrolux นะครับเป็นแบรนด์ พรีเมียมจากสวีเดนมั่นใจคุณภาพทนทานและการออกแบบที่ใช้งานได้เยี่ยม
โอเคไปละขอบคุณนะครับขอบคุณตู้เย็นด้วยขอบคุณ Electrolux นะครับฝากไปซื้อด้วยรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ4ประตูนะ
ครับขอบคุณมากนะ ขอบคุณนะครับ
ครับ
Ultimate Taste 700
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณมากนะครับ กด subscribe
subscribe นะครับก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
จัดมีอะไร
แช่ไว้แป๊บหนึ่งให้น็อกมันเย็น
แต่ถ้าไม่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร
แล้วเราก็ จะใส่อีกจานหนึ่งเราค่อยนึ่ง
โตแล้วอ่ะ
เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่ามันเยอะก็เลย
โอเค
มันนึ่งไม่ได้
ได้เลย
อ่ะไปแล้ว